วันนี้จะพาทุกคนมาดูแลกุหลาบนะคะ ฉบับคนงบน้อยกันค่ะ ต้นนี้นะคะไม่ได้ผ่านการใช้เคมีภัณฑ์ใดๆเลยนะคะโดยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ในการรดน้องเขานะคะอันดับแรกนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่เราได้รับกุหลาบมาจากทางร้านนะคะ ก็อาจจะมีอาการแบบเฉาบ้างใบเหลืองบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ
ค่ะ
ให้เราทำการแบบเด็ดใบข้างล่างของน้องออกนะคะแล้วก็ตัดแต่งกิ่งนะคะ อาจจะตัดดอกที่เขาแบบเหี่ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ยออกไปเลยนะคะ ไม่ต้องเหลือไว้ เราต้องการให้แบบ
ไว้
ต้นเขาแข็งแรงนะคะ เราจะเลี้ยงต้นเขาก่อนเนาะแล้วค่อยดูดอกเขาทีหลังนะคะ เห็นไหมคะทุกคนว่าเขาจะมีกิ่งอ่อนๆนะคะ ยอดอ่อนๆเนี่ยแตกออกมานะคะ ตามบริเวณที่เราตัดแต่งกิ่งออกไปนะคะ ต้นนี้จะเป็นพิงค์โอฮาร่านะคะ ทุกคนที่นุ้ยเพิ่งได้รับมาประมาณอาทิตย์กว่าๆเองนะคะ แล้วนุ้ยก็จะคอยแบบสำรวจนะคะ บริเวณใบของเขาว่าแบบ มีแมลงไหมมีหนอนไหมหรือว่ามีเพลี้ยหรือเปล่านะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ตามนี้เลยค่ะทุกคนก็คือน้องเขาแบบแทงยอดออกมาแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าใบไหนมันไม่สวยทุกคนเราก็เด็ดทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดายนะคะ ด้วยความที่เราเลี้ยงไว้ดูเนาะไม่ได้เลี้ยงไว้ขายทุกคน ฉะนั้นแล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบสวยทุกใบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มีแบบสวยมากไม่สวยมากเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ เพราะว่าที่ร้านเขาเลี้ยงขายทุกคนมันก็ต้องแบบสวยอะเนาะมันก็ถึงจะแบบขายได้ใช่ไหมล่ะสำหรับใครที่เป็นแบบมือใหม่แล้วก็แบบเพิ่งเลี้ยงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็งบน้อยก็สามารถใช้วิธีที่นุ้ยใช้ได้เลยนะคะ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ทุกคนผสมกับน้ำในฝักบัวนะคะ แล้วก็ รดน้ำน้องเขานะคะ ก็ใช้ประมาณแบบอาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็ได้นะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ไม่อยากใช้พวกเคมีภัณฑ์หรือว่าแบบปุ๋ยเคมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมว่าต้นเขาก็สมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ ไม่ได้แบบ เหี่ยวเฉาอะไรนะคะ แถมยังแบบแตกยอดขึ้นมาแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่มีตัวอย่างต้นที่แบบเลี้ยงมาโดยที่ไม่ได้ใช้เคมีภัณฑ์อะไรนะคะ ทุกคน คือต้นนี้เลยค่ะ ทุกคนดู อันนี้ก็คือเลี้ยงแบบ เลี้ยงแบบไม่ได้ดูแลใส่ใจอะไรเขาเลยนะคะ แต่ว่าทุกคนดูที่แบบดูที่ต้นเขาแล้วดูที่กิ่งเขาทุกคน คือเขาแตกกิ่งกระโดงเก่งมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วสาวๆงบน้อยก็สามารถทำตามได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเคล็ดลับอะไรดีๆนะคะ เดี๋ยวหนูจะมาแนะนำเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะคะ